เป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนะคะทุกคนและบ้านหลังนี้ที่เราจะมาทัวร์กันนะคะเป็นบ้านของพี่นาเดียค่ะ บนพื้นที่ 2,200 ไร่ และเลี้ยงวัวอยู่ประมาณ 600 กว่าตัว สมมติ 600 ตัวเนี่ยเขาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนอะไรอย่างเงี้ย
เราแบ่งเป็นโซนค่ะ
ค่ะ
โซนนี้ซื้อมาใหม่ไม่เอาไว้ที่เดียวกัน เราจะใส่ ear tag
ค่ะเราจะแยกตามวันที่ได้น้องมา
ใช่ค่ะ
เรามีพันธุ์อะไรบ้างคะที่ออสเตรเลีย
Herefords, Angus,
Angus
Speckled Parks,
อือฮึ
Friesians, Highland.
อืมมีเยอะอะสาวเหนือกับเจ้า
เจ้าเจ้าเหนือเจ้า
เจ้าเหนือจังหวัดอะไรกับเจ้า
เจ้าพะเยาเจ้า
ร่วมพาชมบ้านโดย ฉนวนกันความร้อน Rockwool กันร้อนกันเสียงกันไฟช่วยประหยัดพลังงาน ลดค่าไฟเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วัสดุปลอดภัยต่อผู้ใช้ไม่ใช่แร่ใยหิน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กวางยังอยู่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ ขับมาเนี่ยออกจากนอกเมืองมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ มาอยู่ที่นี่ค่ะ เป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนะคะ ทุกคนและบ้านหลังนี้ที่เราจะมาทัวร์กันนะคะ เป็นบ้านของพี่นาเดียค่ะ บนพื้นที่ 2,200 ไร่ และเลี้ยงวัวอยู่ประมาณ 600 กว่าตัว วันนี้ได้ชมทั้งบ้าน แล้วก็วิธีการเลี้ยงวัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานั่ง buggy ชมกันนะคะไปเดี๋ยววันนี้พูดคุยกับพี่นาเดียเจ้าของบ้านหลังนี้กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่นาเดียแล้วนะคะ สวัสดีพี่นาเดียค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่นาเดียขอบคุณมากเลยที่เอาเปิดบ้านให้พวกเราชมในวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะ
<laughs> พื้นที่ทั้งหมดเมื่อกี้กวางเล่าไปคร่าวๆแล้วประมาณเท่าไหร่นะคะ
บ้านประมาณ 10 เอเคอร์ค่ะ 10 เอเคอร์ แล้วก็ถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณ 900 กว่าเอเคอร์ ประมาณ 2,000 ไร่ค่ะ
2,000 ไร่อ่ะนี่
ค่ะคุณลุงขับรถออกไปแล้วเขาย้ายรถให้
ก็คือตรงเนี้ยบริเวณบ้านเนี่ยมันเหมือนเป็นบ้านเก่าที่เรามา renovate อีก
ใช่ค่ะ ที่นี่ซื้อเมื่อประมาณปี 2009 2009 เสร็จแล้วเมื่อก่อนมีบ้านในเมืองด้วย แล้วทีนี้ลูกจบม .6 กับจบป .6 ปีเตอร์จบป .6 ก็เลยมา renovate อยู่ถาวรที่นี่ เพราะว่าที่ต้องอยู่ในเมืองว่ามี business อยู่ที่นู่น
อืมตอนนี้พี่ main ก็คือเราอยู่ที่นี่ละ
ใช่อยู่ที่นี่อยู่สองที่อยู่นิวเซาท์เวลส์กับอยู่ที่นี่
ใช่ไหม โอเค
ถ้าหนาวก็ไปอยู่นู่น
ที่นี่ค่อนข้างหนาวไหมคะอากาศเป็นไงคะ
หนาวมากที่นี่จะต่ำกว่าในเมือง3ดีกรี
อ๋อ
3ดีกรี
คุณลุง
เชิญเชิญ
คุณลุงมาคอมนะคะ สามี
ย้ายรถให้ย้ายรถให้
พี่นาเดียนะคะ น่ารักมากๆ รถเทมอันนี้รถอะไรอ่ะ
อันนี้รถสะสมโฮเดน
ที่จอดรถนี่จอดได้ประมาณกี่คันนะคะ
อันนี้จอดได้4คัน บางคันถ้าไม่พอจอดก็จอดข้างนอก
อืม
ก็จะมีรถใช้ในฟาร์ม รถใช้ในบ้าน รถไปช้อปปิ้ง รถครอบครัว รถลากคาราแวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีรถทุกประเภทสำหรับการเดินทาง
เออจะเอาแบบไหน four wheel drive ไม่ four wheel drive
อ่าฮะ
คาราแวนก็มีรถบ้าน
คนที่นี่เขาชอบไปแคมปิ้งอะเนอะ
ใช่ค่ะ คนออสเตรเลียชอบแคมปิ้ง ชอบพูดสแลง แก้ได้ไหมแก้ได้
ได้ก็ได้ไหม
แก้ได้ไหม
<laughs> กวางคามาคราวนี้ไปเช่า motorhome แล้วก็ขับออกไป
ค่ะ
Great Ocean Road มาด้วย
ปกติพี่จะไป Great Ocean Road ประมาณ ปลายธันวาถึงมกราทุกปี ตั้งแต่ปีเตอร์เกิดจนถึง 13 ขวบ แล้วพี่ก็เบื่อพี่ก็เลยบอกว่าไปนิวเซาท์เวลส์ทีนี้พอไปนิวเซาท์เวลส์เจอบ้านซื้อบ้านเลย
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้คุณหมอคอมบอกแล้วว่ามีบ้านอีกหลังหนึ่งจะเห็นเป็น ocean อยู่ที่นิวเซาท์เวลส์นะ
ข้างหน้าเปิดประตูออกมาเป็นทะเลอยู่ตรงหน้าเราเลย
ทะเลเลยก็คือได้มีบ้านที่แบบมี land แล้วภูเขา
ภูเขาแล้วก็ทะเลสองที่ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากโอเคตรงนี้เป็นจุดจอดรถที่พี่เราจะบอกว่าเวลามีปาร์ตี้หรอเราปาร์ตี้ตรงนี้นะ
<laughs> ใช่เพราะว่ามันหนาวเราก็ปิดได้สี่ด้าน อันนี้มันเปิดได้สี่ด้านนะคะ
อ๋อ
เปิด สมมติว่าเราเข้ามาใช่ไหมเราก็ออกทางนู้นเลย
อ่า
แต่วันนี้พี่นาเดียถอยก้นเข้า
อื
อืม
ม
ใช่
โอเค
อันนี้รถคุณลุงอันนี้รถพี่นาเดีย เมื่อเช้าเขาเพิ่งให้อาหารวัว
นี่ไกลๆตัวดำๆจุดๆๆนั่นเป็นวัว
ใช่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 
เดี๋ยวเราได้ไปดูกันนะคะแต่ตอนนี้เราเข้าไปในบ้านกันก่อนดีไหม
ใช่เดี๋ยวไปดูกัน เชิญค่ะ
บ้านสวยมากพี่นาเดีย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เรามีแบบว่าสัญลักษณ์
เออของไทยค่ะเป็นคนไทย
<laughs> คนไทยนะ รู้เลยนะว่ามาถึงเมลเบิร์นแต่ว่านี่บ้านคนไทยนะ
ใช่อะไร
โอเคมาขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ
ว้า ว
เราที่นี่รูปยังไม่ได้ ตรงเนี้ย เพราะว่า agree กันยังไม่ได้
อ๋อ
อันนี้คือมุมโปรดบุญโปรดอีกที่หนึ่งของนาเดียเป็น เล่นของนิดนึงนะคะโภคทรัพย์อุดมทรัพย์อุดมโชคให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขค่ะ
พญานาค
ใช่ค่ะ เลข8ไง อันนี้ของลูกสาวนี่ของปีเตอร์
อ๋อ
นี่ของนาตาลีนี่ของปีเตอร์
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีของครอบครัว
โอเค
อันนี้เชฟค่ะนี่เชฟ
วันนี้เรามีพี่สัน
เชฟ ชื่อสัน
พี่หยุยนะคะมาคุณมาคอมนะคะแล้วก็น้องปีเตอร์ด้วยนะคะ
เชฟมาจากเมลเบิร์นอันนี้สามีแล้วก็ปีเตอร์สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกชาย
พี่สันเนี่ยนามสกุลผู้กว้างขวางนะคะเพราะว่า <laughs> รู้จักทุกคนในเมลเบิร์นนะคะวันนี้พาเรามาที่บ้านพี่นาเดียนะคะ
<laughs> ใช่ใช่
มุมนี้
อันนี้พี่ประกวดมิสอาราเคว่าแล้วพี่ชนะ
ว้าวประกวด
มิสอาราเคว่า
อะไรเคบ้างคือเขาประกวดอะไร
เป็น community ของฟิลิปปินส์ พอวันหนึ่งไปงานแล้วทีนี้เขาบอกว่า ส่งคนเข้าประกวดแล้วทีนี้เราอ่ะ48ใช่ไหมปีที่แล้วแล้วเด็กๆอายุ20ไปประกวดแล้วเขาอาจจะอาย อาจจะเป็นเพราะความกล้าแสดงออกแล้วถึงชนะ แล้วนี่คือคุณลุงไปแข่งรถแข่ง <laughs>
อันนี้เป็นแบบว่า
หมอคำ
แท่น
<laughs> เขาแข่งรถตั้งแต่เด็กเขาสะสม
อ๋อเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นครัวที่
ห้องครัวใช่
อันนี้เป็นเมนเลยไหมคะ
อันนี้คือ เมนค่ะ อันนี้คือมุมโปรดของพี่เลย
อือหือ
ชอบมาก
ที่นาเดียทำกับข้าว
เยอะมาก บ่อยมาก ชอบทำกับข้าวทุกวันทุกมื้อ
ทุกวันเนี่ยอ๋ออาหารไทย
อาหารไทยอาหารฝรั่งอะไรเงี้ย
ซึ่งก็จะทำตรงนี้แล้วก็นั่งทานตรงนี้
อันนี้ คนเล่นเปียโนได้นะ คุณลุงเล่นเปียโนได้
อ่า
คุณลุงคะ
<laughs>
Malcolm can you play piano please ตอนเช้าเขาปลุกเราตื่นด้วยเสียงเปียโนก่อนนั้นเขาก็ส่งเรานอนด้วยเสียงเปียโน
อ๋อ wake up song
ใช่
<laughs>
เออ น่ารัก
จินนี่
<laughs>
you want to join him?
Ginny can play piano.
โอ้
น่ารักเชียว
มีหลากหลายอารมณ์
Bravo, bravo.
Thank you.
Thank you. Thank you very much.
This is very nice. โอเค ตรงนี้เป็นมุมเปียโนแล้วก็ตรงนี้เป็นมุม
ใช่เปียโนอันนี้คือจริงๆแล้วเป็นห้องของพี่นาเดีย เพราะว่า คุณมาคัมจะดูทีวีห้องนู้น นาเดียก็จะทำกับข้าวไปด้วยดูทีวีห้องนี้
อ๋อ ค่ะ
ห้องส่วนพระองค์ อยากเต้นก็เต้น อยากออกกำลังกายก็ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า หรอแล้วเราออกกำลังกายโดยวิธีการ
ก็ปูแมทแล้วก็ยก
ตรงนี้เหรอยกละ
นู่นนี่นั่น แล้วก็ดูชมวิวไปด้วย
<laughs> อ๋อเป็นมุมส่วนตัวของพี่นาเดียนะ
ใช่ใช่มุมพี่นาเดีย
ทั้งห้องเลยได้ไปเลยคนเดียวนะตรงนี้
ใช่ใช่เพราะไม่มีใครเพราะอยู่กันสองคนสามคนปีเตอร์ก็ไปโรงเรียน อันนี้โต๊ะกินข้าวค่ะ
อ่า ซึ่งปกติทำถ้ามีแขกมาก็คือทำกับข้าวตรงนั้นแล้วก็มาทานตรงนี้กันเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้า สามคนพ่อแม่ลูกก็นั่งตรงนั้นเพราะมีเก้าอี้นั่งเพราะเราไม่ต้องทำความสะอาดหลายที่ อันนี้เวลาแขกมา
อืม ค่ะ
ปกติจะมีโต๊ะใหญ่แปดที่นั่ง
อันนี้มีเปียโนอีกพี่นาเดีย
ใช่ค่ะ
อ่า
เวลาเด็กมาคุณลุงจะไม่ให้จับตัวนู้นแกห่วงของ อันเนี้ยนาฬิกา grandpa great grandpa เขาเก็บไว้
อืมเป็นของแบบว่าวินเทจ
โบราณ ใช่อันนี้รูปนาตาลีปีเตอร์ตอนเด็ก อันนี้รูปคุณปู่คุณย่าของตาของยาย
อ๋อ
อันนี้หมาเป็นของบริษัทเคลปี้ เป็นบริษัทลูกค้า ที่สั่งสินค้าจากเรา
อ่า
แล้วเขาก็มีสัญลักษณ์ของเขาชื่อบริษัทเคลปี้เขาก็ให้ทุกปีแหละปีละตัวปีละตัว
อ๋อ อืม
ไม่รู้หายไปไหน
สินค้าที่พูดถึงก็คือตอนนี้เหมือนพี่นาเดียมีเขาเรียกอะไรนะ อ่า
Agriculture สินค้าทางการเกษตร
อืม
ประเทศไทยก็สั่งทั่วโลกเลยค่ะ น้ำยา 2,4-D Ester น้ำยาฆ่าหญ้า
อื ม
น้ำยารักษารากต้นไม้แล้วก็มีบริษัทอีกสองบริษัทคือตั้งใหม่กำลังตั้งใหม่
อืม อืม
ล้างทำความสะอาด โรงฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ก็คือเป็นพวกสารเคมีที่ใช้ในงานทำความสะอาดอะไรพวกนี้อ่า
โรงงานไก่อะไรพวกเนี้ยค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ อันนี้ห้องพระพี่กับห้องอันนี้จะรกหน่อยนะ
ห้องพระและห้องทำงานเหรอคะ
ใช่พี่ไว้นั่งสมาธิ แล้วก็ห้องทำงานคุณลุงอันนี้แล้วนี่ห้องปีเตอร์
ห้องน้องปีเตอร์นะคะ
เออเก็บนะห้องผู้ชาย
เป็นน้องห้องน้องผู้ชายที่เรียบร้อยนะเพราะคุณแม่ <laughs> คุณแม่ไม่มาเก็บ มี
หมวกกันน็อกใช่ใช่
มอเตอร์ไซค์วิบาก ห้องขนาดแบบว่ากระทัดรัดเนาะน้องแบบว่าผู้ชายอยู่คนเดียว
ใช่ห้องเด็กง่ายๆใช่ไม่ต้องเยอะ อันนี้ห้องนอน อันนี้
ห้องนอนพี่นาเดีย
หนูก็จะเห็นวิวตื่นเช้ามาใช่ไหมหนูก็ปั่นจักรยานดูทีวี
อันนี้มันเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะพี่นาเดีย
บ้านชั้นเดียวค่ะแล้วก็
ไม่ได้มีใต้ดินไม่ได้มีแบบว่าชั้นสอง
ไม่มีค่ะ อันนี้นี่ห้องน้ำอันนี้ห้อง ensuite พี่กับลุงสองคน
ก็มีทุกอย่างครบเนาะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปห้องเด็กๆ
อันนี้ห้องอะไรอะคะพี่นาเดีย
โอ้ ห้องแต่งตัว
อ๋อ walk in closet นี่เหรอ
Yeah, walk in
อ่า closet ตรงนี้
อ่ะแล้วทีเนี้ยเวลาลุงกรนใช่พี่จะนอนตรงนี้ นี่ที่นอนที่นาเดียนะ
ถ้าคุณมาเข้ากรนใช่ไหม
ใช่ พี่จะนอนห้องนี้ ตรงนี้ แล้วก็นี่ฝั่งของพี่นี่ฝั่งของลุง
อ๋อมีฮีเตอร์
แล้วก็ฮีเตอร์ด้วย ใช่ กันหนาว
ช่วงนี้ใช้ฮีเตอร์ทุกคืนไหมคะ
หน้าหนาว
เนี่ยตรงเนี้ยก็ปกติเราใช้
นี่เตอร์นี่เตอร์ทางบ้าน
อันนี้เปิดอยู่ไหมคะ
เปิดค่ะเปิด
เปิดอยู่เนาะโอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นห้อง
ห้องนาตาลี
ห้องนาตาลี
อันนี้ห้องลูกสาว
น้องตอนนี้ยังที่อยู่
น้องน้องทำงานอยู่สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ตอนนี้
อ่า
แล้วก็เรียนผู้ช่วยหมอฟันด้วย เสร็จแล้วนานๆน้องจะมาที ไม่ค่อยมาบ่อย บางครั้งแขกมาก็มานอนห้องนี้พี่ถึงบอกหนูมานอนห้องนี้ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่มีใครมานอน
อ่า
ใช่ แล้วทุกทุกห้องก็จะเห็นวิว
เห็นวิว
ใช่ ทุกห้องก็จะเห็น
อ๋ออันนี้เป็นวิวด้านหลัง
ใช่วิวด้านหลัง
อันนี้ไปถึงครัว
ใช่ อันนี้ห้องน้ำ
สาวเหนือกับเจ้า
เจ้าเจ้าเหนือเจ้า
สาวเหนือจังหวัดอะไรกับเจ้า
เจ้าพะเยาเจ้า
อย่าให้กวางพูดเลยเนาะเขินนะไม่ใช่คนเหนือ
อันนี้ห้องอุ้ย
ห้อง
อันนี้พี่ใส่น้ำยาไว้พี่จะล้าง
ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำน้องปีเตอร์
อ๋อ
ห้องน้ำเด็กนี่ห้องส้วมห้องน้ำรวมกัน
คือถ้าบ้านที่ไทยกันส่วนใหญ่เขาจะชอบทำแบบห้องน้ำในตัวอะไรอย่างงี้เนาะแต่บ้านที่นี่คือข้างนอกห้องน้ำ
ใช่ค่ะ แยกค่ะ อันนี้มีสามอันนี้มีห้องนี่ห้องซักผ้าค่ะ
อ๋อมีอีกหนึ่งห้องน้ำ
อันนี้มีห้อง spare แล้วก็เลยมาห้องจอดรถ
แล้วก็ไป ที่เนี่ยเขาไม่ค่อยมีแบบว่า maid ที่ live in กับเราหรอ
ไม่มันแพงค่ะ
อ๋อ
มันแพงเนอะมีคนสวน
อ่า
มีคนทำสวน คนทำฟาร์มจ้างมา
อืม อืม
ชั่วโมงหนึ่งประมาณ1,000 บาทบ้านเรานะ
อื
เนอะ
มอันนี้ก็ไปหลังบ้านได้
อันนี้หลังบ้านที่จอดรถทำงาน
อืม
แต่ว่าต้นไม้เดี๋ยวช่วงนี้จะไม่สวย เพราะว่าเป็นช่วง autumn
Autumn อืม
autumn แล้วเพราะว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้ร่วงนู่นนี่นั่น
หนาวค่ะ autumn เป็น autumn ที่หนาวเนาะ
ใช่หนาวหนาวใช่หนาว
ตอนนี้เราประมาณ
เพราะพี่ชอบตรงนี้เพราะว่าเรามองออกไปเราเห็นวิว
อืม
เห็นวิว
อืม
เห็นนู่นนี่นั่นสวย
พี่นาเดียนี่มันเครื่องอะไรบ้าง
อันนี้แบตเตอรี่ มีโซลาร์เซลล์มีที่ปั่นไฟ มีไฟฟ้า มีไฟฟ้าของกรมไฟฟ้า พอไฟฟ้าของกรมไฟฟ้าดับ เราใช้โซลาร์เซลล์
อือหือ
พอโซลาร์เซลล์ไม่มีแดด เพราะว่ามันหน้าหนาวใช่ไหมคะ เรามี generator สำรอง
อื
เรามีพร้อมหมด
ม อือหือ
generator สำรองไม่มีทุกอย่างไม่มี เรามีฟืน เราสามารถย้อนยุคกลับไปใช้ชีวิตแบบ
อื
อันนั้นได้ ฟืนเราเยอะมาก
ม อือหืออือหือ
แจกฟรีเยอะมากคนมาตัดเอาไปตัดไปเพราะเป็นการทำความสะอาดฟาร์มด้วย
อ๋อ
เขาทำความสะอาดฟาร์มให้เราเขาได้ฟืน ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอันนี้คือเครื่องหม้อน้ำร้อน
เพราะฉะนั้นนี้ก็มี อ่ะค่ะแทงน้ำร้อน
แทงน้ำร้อน แวบเข้าไปในบ้าน แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักพักจะพาไปดูวัวกัน ว่าวัวมีกี่ชนิด
เป็นผู้ดำเนินรายการได้ด้วย
<laughs> แย่งตำแหน่งฉัน
เฮ้ยดำเนินรายการได้แล้วตอนนี้ค่ะด้วยกันแล้ว
เข้ามาค่ะเข้ามาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนรถ buggy กันแล้วนะคะพี่นาเดียพาไปชมไปค่ะ
ฟาร์มวัว คนข้างหลังคนข้างหลัง
คนข้างหลังนะคะ
คนข้างหลังยกมือไปนะคะ
Hi โอเคเราจะไป destination แรกของเราคือที่ไหนคะ
ในประตูหน้า เดี๋ยวจะไปพาไปดู shed ตรงที่เก็บอุปกรณ์การเกษตร
โอเค อ่า
อันนี้คือใครมาเราก็จะเห็นภาพใครขโมยของไม่ได้นะมีกล้องทุกจุดถ้าป่าเที่ยวเขาถ้าเหงาก็มาหาเรานะคะ
นา น
อันนี้เรียกว่า Lawrence's Park นะคะ
อ้า
ตอนเนี้ย
ว
เคยมีคนมาเข้ามาแล้วเขาคิดว่าเป็น park เขาจะมาจอดกินข้าวพอเขาขับเข้าไปมันไกลเขาบอกว่าเอ้านี่เป็นบ้านคนเหรอเป็น park
ไม่รู้ว่าเป็น private property อย่างนี้หรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราต้องมีรั้วรอบเลยไหมคะ
อ่ารั้วรอบขอบชิด
มี รั้วรอบขอบชิดหมดเลยค่ะข้างหน้านี่ก็ใช้ฟาร์มเราหมดเลยนะคะ
มันสุดลูกหูลูกตามากพี่นาเดีย
ใช่
คือตรงเข้ามาซอยลอเรนเนี่ยของพี่หมด
ค่ะแสดงหนังอินเดียได้เลยค่ะไม่ใช่
เหนื่อยนะ
ใช่ไหนแน่นู่นก็ใช่ค่ะนู่นใช่หมดเลยนะมีบ้านนู่นอีกนะคะบ้านนู่นอีกสองหลังตรงนี้วัวดำๆใช่ของเราหมดเลยเลี้ยวซ้าย
โอ้โห พี่นาเดียเล่าหน่อย process ในการเลี้ยงวัวของที่เนี่ยเราเริ่มยังไงคะ
เริ่มเมื่อก่อนจะเป็นผสมพันธุ์
อ่าฮะ
ทีนี้เรามีบริษัทอยู่ที่ในเมืองแล้วนี่บางทีมันเกิดลูกแล้วเราไม่ได้มาดู
อืม
ตาย
อืม
ที่เดี๋ยวนี้ก็ซื้อมาขุนเอาเป็นวัวขุนซื้อวัวตัวผู้อย่างเดียวนะตัวแม่ไม่เอาเดี๋ยวเขาแอบกิ๊กกัน
อ่า ค่ะ
เขาท้อง
อ๋อ
ถ้าหนูมาฤดูประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาฤดูตัดหญ้าก้อนหญ้าจะวางสวยมากช่วงสปริงใช่ไหมใบไม้ผลิจะสวยมากดอกไม้สวยกันยาตุลาดอกไม้ก็บอกละ
ที่นี่จะสลับกับ ชาวบ้านเขาเนาะ
ใช่เมืองไทยหนาวที่นี่ร้อนเมืองไทยร้อนที่นี่หนาว
ไม่รู้
สลับกัน
ไทยเคยหนาวเหรอ
เมืองไทยเคยหนาวเหรอ
หน้าหนาวหน้าหนาวเราหนาวที่อยู่ภาคเหนือเนาะ
อ่า
ภาคเหนือก็หนาวอยู่นะเจ้าเป็นคนจังหวัดพะเยาเจ้า
อ่า
เป็นคนดอกคำใต้
คนพะเยาคอมเมนต์กันหน่อยใครมาจากพะเยา
เป็นคนพะเยาพะเยาคนดอกคำใต้คนเหนืองามเจ้าคนเหนือสวยตอนนี้ก็
ตรงนู้นคือวัว Angus
วัว Angus สีดำนะวัว Angus
Angus beef นะคะ
สเต็กอร่อยนะคะ
อ๋อเนื้อ Angus ดังนะ
อลัมกะ ล้ำมากๆอันนี้เราเส้นใหญ่เจ้าของที่ปกติเราจะขับรถแบบนี้ไม่ได้เนาะต้องใส่ safety belt แต่ว่าบังเอิญว่า
นี่อยู่ในที่เรา
ตรงนี้เป็นฟาร์มเรา
ทีนี้ process มันก็คือว่าเราอะไปประมูลวัวมาอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คือละ ใช่ใช่ใช่ไปประมูลวัวมาเสร็จแล้วก็มาขุนประมาณปี2 ปีให้น้ำหนักขึ้นเยอะๆยิ่งน้ำหนักเยอะเราก็ได้ราคาดี
เราก็ขุนโดยการให้เขากินหญ้าซึ่งหญ้าที่เราปลูกเองแบบนี้เหรอคะ
ใช่กินหญ้า ใช่หญ้าเราปลูกเอง
เมื่อกี้คุณหมอคอมอธิบายให้ฟังเรื่องของ หญ้าเนี่ยมันมีแบบเราก็ต้องมีวิธีการ เก็บรักษาตามฤดูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะนั่นเป็นสาเหตุที่เราต้องโรยหญ้า
ใช่ใช่ใช่ แล้ว ใช่ใช่ hay bale hay bale ก็คือจะไม่ได้ wrap ด้วยพลาสติกใช่ไหมแต่ถ้า wrap ด้วยพลาสติกเขาเรียกว่า silage ไซเลจพอกรีดออกมาจะหอมเหมือนเบียร์เลยนะหอมมาก
เพราะฉะนั้นหญ้านี่แหละ ก็คืออาหารหลักของวัว วัวที่นี่ก็คือกินหญ้าอย่างเดียว
ใช่ใช่กินหญ้า healthy healthy
กินหญ้าเท่านั้นเลย
ใช่กินหญ้าเท่านั้นเลย กินหญ้าแล้วก็ฟางค่ะ
คนมาซื้อเป็นโรงงานเหรอคะ
คนมาซื้อนี่เป็นใครอะคะ
เป็น เราให้เอเจนซี่ดูแลค่ะ เป็นตัวแทนไปซื้อที่โรงขายวัว แล้วก็เวลาขายเขาก็จะมาคัดวัวเสร็จแล้วรถก็จะมารับถึงฟาร์ม อันนี้ที่โรงเก็บอุปกรณ์การเกษตร
อ๋อ
ที่เราจะเข้าไปตรงนี้ รถแทรกเตอร์ อันนี้ที่เกี่ยหญ้า ทำ hay bale ทำรถทำรั้วก็มีค่ะ
อ่า นี่เป็นอุปกรณ์ทั้งหมด
ใช่อุปกรณ์รถทั้งหมด
อ่า
อันนี้รถเก่า ตอนแรกว่าจะซื้อมาทำข้างในก็มีรถอีกนะ วันนี้เรามาแค่ฝั่งนี้มันจะไปตรงนู้นตรงนั้นเป็นบ้านเลยเห็นไหม มันก็จะเป็นบ้านเราใช่
บ้านเราโอ้เรามาจากฝั่งนู้นเนาะแล้วก็
บ้านเรา
เราเหมารวมบ้านเราไปแล้ว
น้อง
บ้านเราใช่บ้านเราอันนี้คือ คอกวัวที่สำหรับเราไล่วัวต้อนวัวเข้าจะมีอยู่ห้าที่
ๆแล้วน้องๆเขาอยู่อย่างสมมติ600ตัวเนี่ยเขาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนอะไรอย่างเงี้ย
เราแบ่งเป็นโซนค่ะ
ค่ะ
โซนนี้ซื้อมาใหม่ไม่เอาไว้ที่เดียวกัน
อ่า
เพราะว่าถ้าโซนนี้ซื้อมาวันที่เดียวกันอ่ะ เราจะใส่ ear tag
ค่ะ
ear tag ก็คือ number วัวใช่ไหม
อือหือ
เสร็จแล้วเราจะย้ายเป็นคอกเป็นคอก เราจะไม่ให้อยู่รวมกัน เพราะเรามันจะแยกไม่ได้
ก็คือเราจะแยกตามวันที่ได้น้องมา
ใช่ค่ะ แก๊งใครแก๊งมันเลย
แก๊งใครแก๊งมัน
แก๊งใช่
มีประมาณกี่แก๊งได้
ประมาณอุ้ยหลายแก๊งอยู่นะ7-8แก๊งแหละบางแก๊งก็60ตัว
บางทีอะระหว่างทางที่เราเลี้ยงวัวอยู่อะเราต้องมีการขายวัวออกไป เพราะว่า
ใช่ใช่
หญ้าเนี่ยไม่เพียงพอแล้ว
ใช่
แล้วหญ้ามันมูลค่าสูงกว่า ถ้าเราจะขายกำไรจากวัวได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยขายวัวไปเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าหญ้าแต่หญ้าเราเยอะบางทีเขาแจกเขาแจกทุกอ่ะ
เอาแจกหญ้าไปด้วย
ใช่ใครบอกว่า
วัวเราเลยไม่พอ
เอาไปเลยไม่ขายด้วยนะให้เขาฟรีค่ะ
อ๋อ
บางคนมีม้าแล้ววันนี้แบบหญ้าไม่พอให้ม้าเออก็เอาไป ก็นะช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน วันนี้เขาก็ช่วยเหลือเรา อย่างเช่นมาช่วยงานอะไรเงี้ยเราก็เออมีอะไรแบ่งไปก็แบ่งไป
พี่นาเดียมีต้องมีคนงานกี่คนนะในไร่เนี่ยเยอะมาก
ไม่ค่ะไม่โรงงานอะค่ะที่นี่อะจะจ้างเป็นโปรเจกต์
ผู้ที่นี่อ่ะเหมือนแรงงานแพงเนาะเขาก็จะไม่ได้มีแบบประจำซะเยอะนะคะ ในไฮมา
ที่ถ้าเป็นโรงงานก็จะประจำแต่ว่าอย่างที่นี่ถ้าพี่อยากจะปลูกหญ้าพี่ก็จ้างบริษัทเป็นโปรเจกต์ พี่จะหว่านปุ๋ยพี่ก็จ้างวันนั้นซื้อขี้ไก่มาสามลำรถก็จ้างเป็นโปรเจกต์ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพากันไปเดินวัวนะคะ
โอ้โหซิ่งซิ่ง
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นเราซิ่งเออ
วัยรุ่นว่าไงวัยรุ่น
โอ้โห
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยค่ะ
น้องอ้วนพลีมากเลยพี่นาเดีย
เขายืนรอต้อนรับเลยเห็นไหม
ดูดิตัวหน้าเนี่ยอ้วนพลี
ตัวใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้
อุ๊ยใหญ่เขาอ้วนจริงๆนะ แก๊งนี้ใหญ่มากอ่ะ
my god
อย่าชนฉันนะ ฉันทนเธอนะ
มันจะมาชนเรา
เราจะวิ่งมาหาเราไหมเนี่ย
ไม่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 เขา
มันมองใหญ่เลย
โอ้
วัยรุ่น
เราวิ่งมาเลยได้แบบว่า
เขากลัว
เขากลัวเหรอ เขาจะว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาวิ่งหนีอ่ะ
หนีเขาวิ่งหนี
โอ้น้องเมื่อกี้ทั้งหมดเป็น Angus ทั้งหมดเลย
Angus สีดำจะเป็น Angus ใช่
สีดำ สีดำปี๋เลย
ไทยแบบวอลเปเปอร์อ่ะ
ใช่
โอ้
ใช่ โอ้อันนี้ตูดงอนเชียตูดงอนเชีย
โอ้วิวข้างหน้าตอนนี้เป็นวิวแบบ
เมื่อกี้ว่าตอนนี้ออกเป็นไหมแสดงว่า
โอ้ใช่
มันมาผสมกันวัวผสมกัน
เราลองไปลูบได้ไหมคะ
ใช่ ลูบมันจะเดินหนีสิ
อ๋อ
ใช่นี่เขามาหาเห็นไหม
เขาไม่หลบเลยอ่ะโอ้
ไม่
เฮ้ยโอ้ย
เราจอดเดี๋ยวเขามาหา the gang the gang
เดี๋ยวขอลูบน้องหน่อย
เฮ้ยทำไมน้องคนนั้นหน้าขาวอ่ะ
ไหน
โอ้น้องนะคะ
โอ้ยปะแป้งมาเขาปะแป้งมา
น้องคนนั้นหน้าขาวอ่ะ
ใช่ตัวเดียวเลยเนาะเด่นเลยเนาะ
เขาโกรธเหรอ
ไม่ค่ะเขาทักทาย say hello
อ๋อเขา say hello
จอดถ่ายรูปทีนึงได้ไหม
ได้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 ค่ะ ไปดูวัวกัน
เฮ้ยวันนี้ไม่ต้องดำเนินรายการแล้ว พี่นาเดียเป็นทั้ง
มาแล้วมา
ทำได้ทุกอย่าง
ทำให้ทุกอย่างนี่วัว Angus นะคะ เราจะซื้อมาเป็นกรุ๊ปวัวจะมีหลายกรุ๊ปบางครั้งก็ตัวเล็กตัวใหญ่นี่วัวตัวใหญ่ อันนี้ใกล้ใกล้พร้อมจะขายละได้ตังค์ละ แล้วเราก็ซื้อวัวชุดใหม่มาแทนที่เสร็จแล้วเราก็มาขุนเขาให้ปีครึ่งถึง2 ปี เสร็จแล้วให้น้ำหนักเรามันเยอะยิ่งเยอะเท่าไหร่เราก็ได้ยิ่งเงินเยอะเท่านั้น แต่วัวก็ต้องสุขภาพดีด้วยนะถ้าวัวสุขภาพไม่ดีไม่ผ่านการตรวจสอบจากแพทย์สัตวแพทย์ก็ขายไม่ได้ แต่ว่าเขาไม่กลัวเราเลยนะ
แล้วเขาแบบดูนิ่งหมดเลยอ่ะ
เขาชอบกล้องมากเลยอ่ะ
เออ
เขาชอบมาก
ปกติเขาจะไม่วิ่งเข้ามาหาเราเหรอคะ
เขาเดินหนีแล้วเออเขาเดินหนี
ถ้าเราเดินไปเขาเดินหนี
เขาสู้คนมากเลยเนาะเขาสู้คนมากใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวนะคะ เที่ยวมาช่วยฉันเลี้ยงวัวนะ
พี่
ออสเตรเลียเมลเบิร์นค่ะหญ้าสวยหญ้าเป็นแบบดูไกลๆแบบคริสตัลเลยนะระวังเหยียบขี้วัวนะคะ
เหยียบแล้ว
เหยียบไปแล้วช่างมันดีแล้วโชคดีนะเหยียบขี้วัวกลับไปด้วยนะ กลิ่นนี้
ปีเตอร์ถึงกับขำ
<laughs>
เหยียบขี้วัวแล้วตอนนี้ปีเตอร์มาช่วยอธิบายนะคะ เรามีพันธุ์อะไรบ้างนะที่ออสเตรเลียเนี่ย
Herefords, Angus,
Angus
Friesian.
Speckled Parks,
อือหือ
Friesians, Highland.
อืมมีเยอะอ่ะ
นะลูกรู้ดีกว่าแม่ เพราะว่าลูกทำงานกับพ่อเยอะ
อันไหนแบบ the most famous breed?
Probably Angus and Friesians mostly.
Angus. The most delicious?
Angus are mostly beef cows,
อ่าฮะอ่าฮะ
and Friesians are like dairy cows.
อื
So
ม
yeah,
เป็นขาวดำ the black and white.
Yeah, the black and white cows are Friesians. Yes.
ก็คือมีวัวเนื้อกับวัวนมเนอะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เขินเขิน
ไทยได้ พูดไทยได้อยู่นะเขาก็พูดได้นะ
มาแบบเออเขินเขินพูดได
แต่ถ้าพูดไทยอะเขาจะพูดไม่ค่อยชัด
้
แต่ถ้าพูดอังกฤษเขาก็พูดเยอะ
อืม พูดเยอะเหรอ
ก็พูดเยอะนี่ไงเงียบพูดเยอะ <laughs> ยิ้มอย่างเดียว
แซวอ่ะน้องเขินหมดแล้วเนี่ยอย่าง
คือแล้วนี่
in the morning what do you do?
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนนะ
Like on holiday did you work in the farm?
What you help daddy?
Yeah.
Yeah, did you help out?
Fencing?
Help feed the cows, fencing.
อื ม
Cut the wood.
Yeah, just go around the buggy, cut trees.
Cut trees, wow.
ทำเยอะปีเตอร์ทำเยอะ
เป็น a farm boy เหรอ
ใช่
เป็นเด็กที่เติบโตในฟาร์ม
ใช่เด็กบ้านนอกค่ะ
ใช่เด็กบ้านนอก
เด็กบ้านนอกแต่ดีนะเด็กเติบโตบ้านนอก
เออ
ดี
You like being in the farm
Yeah.
more than in the city?
I don't really like the city.
อ่า
แต่ว่าอีกเดือนกรกฎาเขาจะไปหัด เรียนเกี่ยวกับ personality การเดินแบบอะไรพวกนี้
โอ้ย
ทำทุกเสาร์ 11 weeks
เป็น model เหรอคะ
ใช่
อ๋อ you gonna be a model?
No, just go to learn first.
Ah, nice, good opportunity.
เขาทำที่ไทยด้วยเดี๋ยวหนังสือจะส่งมาเดือนอาทิตย์หน้านี่แหละวันจันทร์นี่ก็ได้ละ
เขาแบบพวกเอเจนซี่เดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
Oh nice.
เขาเรียกไปอยู่แต่ว่าที่ไทยแต่ว่ามันไม่ปิดเทอมไง โอ้ ทุกคนเห็นฟันพี่เตอร์เห็นฟันเลย
อ่ะพี่นาเดียพาชมบ้านนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
พาทัวร์
ใช่ค่ะ
ฟาร์มแล้วนะคะ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่ส่วนหนึ่งของฟาร์มในพื้นที่อลังการ
ค่ะ
แล้วก็วิวของเราเป็นน้อง
อาณาจักร อาณาจักร แอบดูพวกเราเขาแอบดูพวกเราอยู่นะ
ๆอะไรแบบ นี่ดูข้างหลังๆน้องๆมายืนมองเราอยู่เอ๊ะมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะ
ตรงนู้นน่ารักนะเขาแอบดู
ใช่เขาแบบแอบดูอยู่อะปกติเขา friendly อย่างนี้เนาะเข้ามาเขาไม่ค่อยแบบ
ใช่เขา friendly เขา เหมือนเขายืนมาให้นะกำลังใจพวกเราอยู่นะเนี่ย
ถามพี่นาเดียก่อนว่า แล้วเราเป็นไงมาไงทำไมเราถึงมาอยู่ออสเตรเลียได้คะ
เราเรียนจบเนาะจบราชภัฏเชียงราย
อืม
เอกอังกฤษธุรกิจ
อืม
เสร็จแล้วก็มาทำงาน โรงแรมเพื่อนพ่อที่พัทยาเพราะตอนนั้นพ่อเป็นกำนันอยู่มาเรื่อยๆเนาะก็ทำงานนู่นนี่นั่นได้แฟนคนออสซี่
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยมาอยู่ออสเตรเลีย
อืม
กี่ปีแล้วเนี่ย14 ปีแล้วมั้ง
อืม
14อีกครั้งก็เลยไม่มาอยู่ฟาร์ม
อืมเป็นยังไงบ้างอะพี่นาเดียออสเตรเลียเป็นอย่างที่คิดไหมตอนแรก
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะตอนแรกที่มาเพราะไม่รู้จักออสเตรเลีย
อืม
พอมาอยู่ถึงรู้จักมันก็ดีบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอมาอยู่บ้านนอกมาอยู่ฟาร์มอะมีความสุข
อืม
มีความสุขเพราะว่ามันแบบเห็นธรรมชาติตื่นมาก็เห็นธรรมชาติแต่ทำงานนะเมื่อก่อนก็ทำงาน ทำรั้วให้อาหารวัวอะไรพวกเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้มีคนงานก็เลยไม่ได้ทำ
อืม อืม คนออสเตรเลียเขา friendly ไหม in general แล้วแบบทั่วไป
เอาหลักตามจริงที่เราเจอนะคะไม่รู้คนอื่นเจอแบบไหนบ้าง
ค่ะ อืม
บ้านนอกชอบบ้านนอก ชอบคนบ้านนอก friendly มาก แต่คนบ้านนอกเขาแบบเจอกันก็ ถ้าเจอกัน say hello เขาจะทำเงี้ยขับรถอย่างงี้ใช่ไหม
เหรอ
แต่ถ้า
เอออย่างนี้เหรอในเมืองในบ้านนอกเขาอย่างนี้เหรอ
คน บ้านนอกใช่เขาจะยกอย่างนี้
อ๋อแปลว่าฮัลโหล
ไม่ใช่ กลาง
เหรอ
ใช่ขับรถอยู่ไงอย่างเงี้ย
อ่า
รู้กันว่า say hello ใส่กัน แต่จริงๆแล้วทั่วไปคนออสเตรเลียใจดี ไม่เหยียดสีผิว ไม่เหยียดศาสนาไม่อะไรน่ารักนะคะน่ารัก
อืม
เขามีสิทธิเสรีภาพในการยอมรับการสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
แล้วตอนนี้ชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้างพี่นาเดีย
พี่เหรอคะ พี่ประจำวันก็คือเป็นแม่บ้าน
อืม
เพราะว่าอยากไปทำงาน พูดไม่ได้สามีไม่ให้ไปเพราะว่า ภาษีเยอะแกบอก
<laughs>
ค่าใช้เยอะภาษีก็เลยเยอะ
เออที่นี่
ก็เลยบอกเอออยู่บ้านดูแลลูกดูแลครอบครัวไป
อืม
แล้วก็เช้าก็ไปจิม
อืม
กลับมาเสร็จจากจิมปั๊บไปจิบจิบกาแฟกับเพื่อน
อืม
เพื่อนฝรั่ง เสร็จแล้วก็ไปซื้อของเข้าบ้านจุ๊บจิ๊บช้อปปิ้งหรือจะไปช้อปปิ้งต่อก็แล้วแต่ กลับมาก็มาเตรียมอาหารเช้าให้คุณลุงเพราะเรากินข้าวแค่สองมื้อ เช้าเที่ยงร่วมกัน
อืม
แล้วก็เย็นแค่นั้นเอง
อืม
ตอนพอหลังจากลูกโรงเรียนบางทีก็ถ้าลูกอยากให้ไปรับก็ไปรับลูก แต่ถ้าไม่ไปรับก็เตรียมอาหารรอ
อืม
ว่าเราจะกินดินเนอร์เร็ว
ชีวิตในฝันปะเนี่ย
ฮะ
ชีวิตในฝันเลยไหม
ใช่เช้ามาก็ชมพระอาทิตย์ชมต้นไม้ทะเลหมอกอะไรไป
เออ
เออก็มีความสุขนะ
เออดูมีชีวิตที่มีความสุข
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็ไปเป็นเหรัญญิก
อืม
treasurer ให้กับ RSL
อืม
เอาเงินเข้าธนาคารให้เขา
RSL เป็นชมรม
เป็นเกี่ยวกับทหารค่ะเป็นเกี่ยวกับชมรมทหารเก่า
อืม ทหารผ่านศึกไหมเรียกอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่สงครามโลกครั้งหนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองอะไรเงี้ยเราก็ไปเป็น treasurer ให้เขา
อืม
เอาเงินเข้าบัญชีอะไรเราก็ทำ report ทุก2 เดือน
อืม
มีเวลามีประชุมว่ารายรับรายจ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็มีงานสังคมสงเคราะห์ที่ไหนเราก็ไปช่วย
อืม
ช่วยงาน
อืม
ไปวัดมั่งอะไรมั่ง
อืม
ชอบไปวัดชอบทำ volunteer
อืมเน้นงาน volunteer เนาะตอนนี้
ใช่ตอนนี้มีโครงการว่าจะไปทำกับข้าวแจก homeless
ให้พี่นาเดียฝากหน่อยสำหรับคนที่เหมือนอยากมาอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่ยังไงให้มีความสุข
อยากมา อยู่ยังไงให้มีความสุข
แค่นั้นเลย
มองโลกแง่บวก
อืม
ใช่ จะเจอปัญหาอะไรก็บวกไว้ก่อน ฉันพร้อมบวก
<laughs> ฉันพร้อมบวกเนอะ positive energy
ฉันพร้อมบวก positive energy ใช่ค่ะ only ใช่
only อะไรอย่างนี้เนาะ
แต่ว่าต้องสะกดคำว่าพอพานออ่างเป็นด้วยนะ พอ พอเพียง
อืม
ถ้าเราไม่พอเราก็ไม่มีความสุข
อืม
เห็นเขามีเราก็อยากมีก็ไม่มีความสุขอีกใช่ไหม
อืมอืม
มองต้นหญ้าเล็กๆพี่ก็มีความสุขนะ
อืม
ขอให้มีความสุขกับทุกสิ่งอะ
อืม
แล้วชีวิตเราก็จะดีเอง
จบสวยนะสำหรับวันนี้จริงๆเมื่อกี้คุยกับคุณมาคอมเยอะมากเลยให้รายละเอียดเรื่องของการเลี้ยงวัวอะไรอย่างนี้เนาะจริงคุณมาคอมอ่ะบอกว่า
สวยไหม สวย ใช่
โอ้ยเลี้ยงวัว จริง ๆ แล้วคนออสเตรเลียที่เลี้ยงวัวไม่รวยหรอกนะ แต่จริงๆคุณวอเขามีธุรกิจที่เป็นแบบ
ใช่
chemical ใช่ไหมที่เกี่ยวกับทางการเกษตรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อันนี้คือ hobby
ก็เลยเหมือนแบบมีเอาเงินตรงนั้นอะมาทำฟาร์มตรงนี้เนาะเออเดี๋ยวคนดูแล้วจะคิดว่าอุ้ยทำฟาร์มวัวรวยมาก
ไม่ใช่งานหลักของพวกเรา ใช่ใช่ใช่ ไม่ค่ะรายได้มาจากบริษัทค่ะรายได้มาจากบริษัท
เออเราเป็นแบบ บริษัทเนาะจริงๆก็มีบริษัทไทยที่ import ของ
จากบริษัทเราใช่เพราะเราเป็นผู้ผลิตกับ
ที่บริษัทของพี่นาเดียไปด้วย ที่บริษัท
โทแมนค่ะโทแมนโทแมนแล้วก็ออสเตรเลียแอดจูเวน
โทแมนได้ อืม
มีสองบริษัท
อืม
อืม
สุดท้ายนี้ positive energy only นะคะทุกคน
จริงค่ะ
อ่ะแล้วถ้า
You will be successful in your life if you think positive.
อืม
Yes.
yes โอเค
สวัสดีค่ะ
<laughs> แล้วถ้าใครสนใจคอนเทนต์ realestate นะคะ มาพาชมบ้านแบบนี้เนาะแล้วก็ดูไลฟ์สไตล์ของคนไทยนะคะ ที่อยู่ในต่างประเทศแบบนี้นะคะ ชีวิต Happy Life แบบนี้นะคะ subscribe กันไว้ใน KwangPattra นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหลาย ๆ episode นะ หลาย ๆ ที่เนาะที่ออสเตรเลียเราก็มีทั้งที่เมลเบิร์นแล้วก็มีที่ซิดนีย์ด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe กันไว้แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตาม
ทริงทริง
วันนี้นะคะขอบคุณพี่นาเดียมาก
สวัสดีค่ะ
ๆ เลยนะคะ พี่นาเดียน่ารักมากพาเราชมตลอดเลยทั้งหมดนี้นะคะแล้ววันนี้เราลากันไปก่อนแล้ว
ขอบคุณน้องกวางด้วยค่ะ ค่ะ
บา
บาย
ย
<laughs>
Sound right, boy.